ข้าวสุกไม่พร้อมกัน ข้าวเมล็ดออกจะแห้งๆ และที่สำคัญคือข้าวเมล็ดไม่เต็มเนี่ย เราจะทำยังไงดี โย เก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ สาเหตุหลักนะครับ เกิดจากการขาดธาตุโพแทสเซียมในช่วงระยะช่วงท้าย เพราะหลายคนเนี่ยลืมไปว่าโพแทสเซียมเนี่ยมันมีส่วนสำคัญต่อการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาล และมีส่วนสำคัญต่อการเปิดปิดปากใบของพืช ดังนั้นสามอาการก่อนหน้าที่เล่าให้ฟังก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการที่เมล็ดมันไม่เต็มนะครับ การที่เมล็ดมันสุกไม่พร้อมกัน และการที่เมล็ดออกจะแห้งๆ ออกจะแบบไม่ค่อยที่จะแบบมีความชื้นเท่าไหร่เนี่ย เกิดจากการที่โพแทสเซียมไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ดังนั้นวิธีการช่วยนะครับ ถ้าเกิดใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องนาดินทรายด้วยนะ มันก็จะมีปัญหานี้เยอะมากๆ และใครก็ตามที่มีปัญหาคือน้ำขังแล้วปล่อยน้ำออก อันนี้ก็จะมีปัญหาด้วย เพราะว่าโพแทสเซียมนะครับ มันละลายน้ำได้ง่ายมากๆ แล้วก็ไปกับน้ำได้ดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะซึมลงใต้ดินหรือว่าละลายไปกับน้ำก็ตาม ดังนั้นวิธีการแก้ง่ายที่สุดคือการใช้ปุ๋ยโพแทสเซียม 3030 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเกรดพรีเมียม เป็นสูตรนำเข้าของโรงงานแนป ไว้ใจเรื่องเนื้อยาคุณภาพได้นะครับ 1 ขวดฉีดได้ประมาณ 20 ไร่นะครับ ตัวนี้เกรดดีเนื้อดี ไม่ต้องรอการแตกตัว สามารถดูดซึมเข้าทางปากใบและใช้ได้ทันที อ้อ ที่สำคัญคือราคาดีด้วย เก่งรุ่งเรืองการเกษตร สวัสดีครับ